ຄັບ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວນ້ອຍคนพลัดถิ่น ມາທ່ຽວນະຄອນວັດຢູ່ປະເທດກຳປູເຈຍ ຢູ່ສຽມຣຽບ ນະຄອນວັດ ທາງເຂົ້າ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຄົນຫຼາຍ. ໂນ່ນ ເດີນກ່ອນ ຍ່າງ. ສະພານ ໄອ້ເຂົາເຮັດຂົວຂ້າມໄປຝັ່ງ ດຽວເຮົາຊິຍ່າງໄປຂ້າມຂົວ. ເອົາໄປຮອດນະຄອນວັດ ຂ້າມຂົວແລ້ວ ໄດ້ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ. ອັນນີ້ທາງເຂົາເຮັດສະພານຂ້າມ ເຮັດຂົວຂ້າມ ນ້ຳກວ້າງ ກວ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນບໍ່? ສາດ ໂອ້ ທາງເຂົ້າ. ເປັນຫີນ. ນະຄອນວັດ.
37 years, from 1113 to 1150, and we use people about 300,000.
ເຂົ້າມາຂ້າງໃນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໃຫຍ່ເປັນໃຫຍ່ເລີຍ ເຫັນບໍ່? ໂຄດໃຫຍ່ເລີຍ ໂຄດກວ້າງ. ໂອ້ ກວ້າງເປັນກວ້າງເລີຍ. ເຫັນບໍ່ທາງຫຼັງເນາະ? ຖ່າຍເດີ. ໂອ້ ນະຄອນວັດຢູ່ສຽມຣຽບ ປະເທດກຳປູເຈຍ. ຖ່າຍ ກຳລັງຍ່າງເຂົ້າໄປເນາະ. ນັ້ນເລີຍ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໄປຖ່າຍຮູບບ້ານລາວ. ຖ້າວ່າຊິຖ່າຍໃຫ້ມັນຄລິບມັນຊິຍາວ ມັນກໍຊິຍາວໂພດ. ດຽວຖ່າຍເປັນຊ່ວງໆ ຊ່ວງໆ ໃຫ້ເບິ່ງນະ.
ນະຄອນວັດ. ມາຮອດ ມາໄຫວ້. ນູ່ນຂ້າງໃນ ໃນກ້ອງມັນອາດຊິບໍ່ເຫັນ ແຕ່ວ່າຂ້າງໃນ ยัง เดี๋ยวพี่ถ่ายก่อน พี่ยังไม่ได้เสร็จจากคลิปเลย ไม่ได้ถ่ายแป๊บเดียวไง ถ่าย มันต้องถ่าย 15 นาทีอะไรเงี้ย มันต้องถ่ายเยอะ แล้วบางคนถ่ายแป๊บเดียว ถ่ายแป๊บเดียว มันเอาไปตัดต่อไม่ได้ งอนเลย เดี๋ยวถ่ายเสร็จคลิปนี้ก่อน
ถ่ายรูปได้ไหม เอา ថតរូបបានអត់បង ខ្ញុំត្រូវសួរសិន ถ้าตรงไหนที่เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูปอย่าถ่ายนะคะ พี่เดินไปก่อน ไปคิดคนข้างนอก พี่เคยมาผ่านมาก่อน โอ้ย ยูทูบเบอร์เต็มที่เลยค่ะ ถือรองเท้ามาด้วยจ้ะ ไปเอารองเท้ามาค่ะ
มันจะถ่ายหยุด ถ่ายหยุดนะ ถ่ายยาวๆ อย่ากดหยุด
ถ่ายรูปไหม
ถอด ถอด ถือ
ทุกคนนะวันนี้ ถ่ายก่อน
เอานั่งกันเดี๋ยวถ่ายรูป
คนสองครั้ง
ข้างหน้าเนี่ย
ດຽວພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງສ່ຳນີ້ເນາະ ດຽວຊິຖ່າຍເປັນໄລຍະໄລຍະ ກະຊິປິດຄລິບເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຂົ້າໄປຂ້າງໃນອີກ ດຽວຊິຖ່າຍເບິ່ງເປັນໄລຍະ. ຕອນນີ້ຊິປິດຄລິບ.
ฮะ
ถือร่มมา ลืมไว้อยู่ข้างล่างนู่น
มันกว้างมากเลย
ชั้นที่ 3
ผีเสื้อ อันเนี้ยมันเหมือนภูเขามากเลยนะ ดูดิ เขาสร้างยังไงวะเนี่ย
นี่
อันนี้ก็คือหินที่ น่าจะโดนยิงแล้วมันตกมาหรือเปล่า เห็นป่ะหินเขาเอาไปวางเป็นชั้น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  โอ้โห เออนี่บันไดขึ้น ตกมาที่นี่ขาหักเลย
ได้
เอ้า ลืมกดอัด จับจะดาวพ่อพนิษ เรากลัว จับบันไดด้วยนะ โอ้ต้นไม้ ถ้าบันไดปกติก็ขึ้นไม่ได้เลย
4 8 49 50 50พอดีเลย แต่ไม่กล้ามองข้างหน้า แต่ว่าไปน้อยเลย
ดูดิ ป่า ไป
ไป
ไม่กล้ามองข้างหน้า มองได้แต่ต้องหาที่จับ ชั้นอะบันไดอะ
เฮ้ยสมัยก่อนมีเหล็กด้วยเนี่ย อันนี้น่าจะอันใหม่
ไม่ใช่
อันนี้อันใหม่อันนี้อันเก่า